สวัสดีวันอังคารที่ ยี่สิบแปด เดือน สิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สำหรับคลิปนี้รู้ทันก่อนเทรดก็จะมาตอบคำถามของเพื่อนที่เม้นมาถามว่า KUB ดูดีไหมครับนะคะ ก็เรามาเริ่มกันที่ใน Time Frame Month กันก่อนเลยนะคะ ใน Time Frame Month เราจะเห็นว่า All Time High เดิมของ KUB อะค่ะ เขาไปทำไว้ที่ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ แล้วจากนั้นอะก็กลับลงมา ตอนนี้ก็เลื้อยอยู่ข้างล่างนี่เรื่อยๆ ถ้าหากว่าเราดูจากกราฟนะคะ เราจะเห็นว่านิสัยของ KUB อะค่ะ เวลาเขาวิ่งอะเขาจะวิ่งแบบแรงมากนะคะ ไม่มีการย่อลงมาเก็บก่อนนะ มันจะเป็นแท่งต่อแท่งขึ้นไปเลย นี่คือพฤติกรรมของ KUB นะคะ การที่เราจะเข้าเล่นเหรียญใดนะคะ เราควรจะศึกษาพฤติกรรมของเขาก่อน บางทีในทฤษฎีที่บอกว่าเวลามันวิ่งอ่ะ มันจะต้องย่อลงมา บางทีอ่ะ เราอาจจะใช้เวลานานมากในการรอนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะ เราต้องดูพฤติกรรมของเหรียญแต่ละเหรียญในการวิ่งของเขาเนาะ อย่างเวลาเขาลงก็เหมือนกันเห็นไหมคะ เขาลงมามันก็ลงมาแบบเปิดต่อต่อต่อกันมาเรื่อยๆเลยนะคะ สำหรับใน Time Frame Month ถ้าหากว่าเราดูภาพรวมเรามองว่าถึงแม้เราจะไม่ใช้ Fibo เข้าช่วยนะคะ เราก็มองว่ามันลงมาต่ำแบบมากๆเลยตอนนี้ ก็คือเหมือนถ้าหากว่าเรานับเป็นอ่าขึ้นใหญ่เป็นหนึ่งแล้วก็ลงสองตรงเนี้ยค่ะ คือเขาลงมาลึกมาก ถ้าหากว่าเราใช้ Fibo เข้าช่วยนะคะ ก็คือว่าจากจุดสูงสุดของเขาลงมา ตอนเนี้ยเขาลงมาลึกถึงอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดสอง เลยนะคะ ก็ถือว่าลึกมากๆอะ ต่ำกว่า เก้าสิบสี่จุดสอง ด้วยซ้ำที่เป็น เป็นโลของเขานะคะ แต่เขาก็ไม่ได้ทำ terminal ก็คือทำจุดต่ำสุด อ่า ที่ต่ำกว่าจุดเริ่มต้นนะคะ นั่นก็หมายความว่า ตลาดยังให้การยอมรับเหรียญตรงนี้อยู่ เพราะว่าถ้าหากว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาลงมาลึกกว่าจุดเริ่มต้นของเขาเนี่ย จุดตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเปิดตัวอยู่ที่ไม่ สามสิบ บาทก็ ยี่สิบห้า น่าจะ สามสิบ บาทนะตอนนั้นน่ะ แต่ว่าเขาลงมาต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสอง บาทเนาะ แล้วก็มีการดีดตัวกลับขึ้นไปถึง ห้าร้อย กว่าบาทนะคะ ตอนนี้เขาก็ลงมาก็ไม่ได้ต่ำกว่าจุด อ่า จุดเริ่มต้นหรือจุดต่ำสุดของเขาที่เคยทำไว้นะคะ ก็ถือว่ามีแนวโน้มที่ว่าเขาน่าจะไปได้ แต่ถามว่าจะไปเมื่อไหร่ตรงนี้มันไม่มีใครสามารถตอบได้เนาะ แต่ก็ดูจากข่าวนะคะว่า KUB เขาก็มีการพัฒนาทำแผนงานอะไรของเขาขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ส่วนตอนนี้นะคะ ถ้าหากว่าเรามองใน ใน อ่า รายเดือนเราจะเห็นว่า มีการ ถ้า ถ้าอ่านตามกราฟก็คือเหมือนกับเขาอะสะสมพลังตอนนี้ของเขานะคะ แต่ว่า อาร์ เอส ไอ ของเขาอะยังอยู่ใต้เส้น ห้าสิบ อยู่ แต่ลักษณะของเขาเนี่ยเขาอ่าทำเหมือนกับแบบไม่มาไม่ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เดือนนี้เข้าเดือนที่หกละ เพราะฉะนั้นกลับมาในเรื่องของการที่ว่าลักษณะของแท่งเทียนของ KUB อะค่ะ เวลาเขาวิ่งอะเขาจะวิ่งปู๊ดขึ้นไปเลยเห็นไหมคะ จะมีการวิ่งปู๊ด ลองดูใน Time Frame สัปดาห์ก็ได้ Time Frame ย่อยนะคะ ย่อยลงมาอีก เราจะเห็นว่า อ่า เวลาเขาวิ่ง อ่ะดูนะคะ เวลาเขาวิ่ง เห็นไหมว่า KUB อ่ะเขาจะวิ่งแบบคือปุ๊ดขึ้นไปเลย ไม่มีการที่ว่าเอ้ยจะเบรกตรงแนวต้านตรงนี้แล้วมีการย่อกลับลงมาไม่เข้าไปแล้วเขาเข้าไปเลย เพราะฉะนั้นในการซื้อ KUB อะค่ะถามว่าถ้าถามว่าเขาลงมาลึกไหมลึกตอนนี้นะคะ ลึกมาก แต่ถ้าหากว่าการเล่นโดยการที่ว่าเรารอให้เขาเบรกออกไปก่อน แล้วก็รอย่อออกมา มันอาจจะไม่ได้อย่างนั้นนะ เพราะว่าเราเห็นกราฟแล้วก็คือแท่งเทียนของเขาอะคือเวลาเขาไปเขาไปเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะ ถ้าหากว่าจะให้บอกว่าควรจะเข้าเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคุณว่า คุณเชื่อมั่นในเหรียญนี้มากน้อยแค่ไหน แล้วที่สำคัญที่สุดอะค่ะ คุณได้ศึกษาพฤติกรรมเขาดีแค่ไหน ถ้าหากว่าคุณมองว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันคือลักษณะของการ สะสมพลัง ถ้าเรามาดู อาร์ เอส ไอ ช่วยนะคะ เราจะเห็นว่าตรงเนี้ยค่ะ เห็นตรงโลตรงนี้ไหม โลตรงนี้กับโลตรงนี้มันเท่ากัน แต่ อาร์ เอส ไอ มีการยก นั่นแสดงว่ามันมี volume ที่เข้ามาซื้อแล้ว ตรงเนี้ยค่ะ ก็คือเราจะเห็นว่า อาร์ เอส ไอ เขาก็ยกขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แม้กระทั่งตรงจุดนี้นะคะ ใน time frame week ตรงจุดนี้ ตรง low ของแท่งเทียนตรงจุดนี้นะคะ กับจุดเนี้ย ถ้าเรามองที่แท่งเทียนอ่ะ มันจะเท่ากัน แต่ อาร์ เอส ไอ มันมันยกนะคะ ถ้าหากว่าเราเก็บรายละเอียดตรงนี้ได้ เราจะมองเห็นว่า ตอนนี้มันมี volume เหมือนกับมีคนเข้ามาเก็บสะสมตรงนี้เรื่อยๆ ถ้าหากว่าคุณมั่นใจนะคะ คุณคุณคิดว่าเอาโอเค คุณพอ พอใจกับในราคานี้ค่ะ คุณก็สามารถที่จะซื้อได้ แต่ว่าคุณก็ต้องรอให้มัน ถามว่าทำกำไรได้ตอนไหน ตรงนี้มันบอกไม่ได้ นั่นก็คือต้องรอให้เขาเบรกขึ้นไปก่อน แต่ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าพฤติกรรมถ้าเราศึกษาพฤติกรรมของ KUB เราจะเห็นว่าเวลามันวิ่งอะมันวิ่งไปเลย มันไปแล้วมันไปเลย เวลามันพักเห็นไหมคะ มันพักตัวแค่นิดเดียวแล้วมันก็ไปเลย นี่คือลักษณะนิสัยของ KUB นะคะ ถ้าหากว่าวันนี้คุณอพอใจในราคาตรงนี้คุณก็สามารถที่จะเข้าซื้อได้ แต่ไม่ได้แนะนำหรือว่าชักจูงให้ซื้อนะคะ ตรงนี้เนาะ มันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคุณเองนะคะ แต่ถามว่ามันลึกไหม มันลึกค่ะ